สวัสดีครับทุกท่านครับ พบกับ Trust News Podcast กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าสู่เดือนธันวาคมนะก็จะมีเทศกาลสำคัญของคนทั่วโลกที่ได้จะร่วมเฉลิมฉลองกันนะครับ นั่นก็คือเทศกาลคริสต์มาสครับ แม้จะเป็นเทศกาลของชาวคริสต์นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเทศกาลหนึ่งที่เป็นการส่งความสุขนะครับ มีการมอบสิ่งของเป็นของขวัญให้แก่กันและกันนะครับ เพื่อมอบความสุขแบ่งปันไปยังคนที่เรารู้จักในอีกมุมโลกครับ ในซีกโลกทางตอนใต้นะครับ คริสต์มาสของเขาเนี่ยมาในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับทางซีกโลกเหนืออาจจะมีความเชื่อว่าของขวัญมาโดยซานตาคลอสนั่งเทียมที่มีกวางเรนเดียร์ลากเดินทางข้ามฟ้ามาแจกของขวัญให้กับเด็กๆตามที่ต่างๆนะครับ แต่ในซีกโลกใต้นะครับ อีกมุมหนึ่งของโลกเนี่ย ซานตาคลอสของเขาเนี่ยมาในรูปแบบของเครื่องบินขนส่งทางทหาร 430 ครับ และนี่เป็นเรื่องเล่าของปฏิบัติการที่ชื่อว่า Operation Christmas Drop